อ่ะก็มาอยู่ในมือใหม่หัดเดินนะครับ โอ้โห ไม่ถือว่าไม่ได้อัดนานนะครับมือใหม่หัดเดิน อี พี นี้ก็ชิวๆนะครับ จะเป็นการ อ่าสอนเปิดหมากนะครับ ม้าโยงขวานะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ม้าโยงขวานะครับอืมก็จะเห็นอยู่หน้าจอนะครับ เป็นหมากที่ค่อนข้างยอดฮิตนะครับ ม้าโยงขวาคือเป็นหมากที่ฮิตแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ สิบเจ็ด อ่าวันศุกร์นี้นะครับ ก็จะมีการแข่งขัน ศึกม้าโยงขวานะครับ แต่ว่าศึกม้าโยงขวานั้นจะ เป็นม้าโยงขวาในอดีตนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการเปิดม้าโยงขวานะครับสำหรับเตรียมตัวผู้ที่เข้าแข่งขันนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับ ม้าโยงขวา เบี้ยแนะนำม้าโยงขวานะครับ ถ้าเริ่มต้นก็คือเป็นม้าโคนเม็ด เดินม้าโคนเม็ดไปเลยนะครับ จะดีมากนะครับ เป็นโคนม้าเม็ดก็ได้ อาจจะใครจะเดินอะไรก่อน โคนม้าแล้วก็เม็ด แบบนี้ก็ได้นะครับ มันคือการเปิดหมากแล้วแต่เราเลย แต่ว่าผมมีรูปที่จะมาแนะนำนะครับ มานำเสนอก็คือ เป็นเบี้ยเลยครับ ทิมเบี้ย ชัดเจนนะครับ บ่งบอกให้ว่าเป็นม้าโยงขวา เดี๋ยวในอนาคตเราจะรู้กันว่าทำไม ผมถึงตัดสินใจเดินเบี้ยอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค เขาก็อาจจะทิมเบี้ยมา เราก็ทิมเบี้ยปูขึ้นไป นี่ครับ แล้วก็หยิบม้า เขาอาจหยิบม้าด้วยนะครับ แต่ต่อไปเราอาจจะไหลเม็ดขึ้นมานะครับแต้มนี้ก็เอาเม็ดขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ อยู่ในรูปของม้าโยงขวาชนม้าโยงขวา คือทำไมเราต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่าในอาจจะได้เล่นเบี้ยสูงได้นะครับ ที่เราขึ้นเบี้ยตำแหน่งนี้มาก่อน คือเราอาจจะเล่นเบี้ยสูงและก็มันกันเบี้ยสูงได้ด้วยนะครับ มันจะเป็นหมากแก้เบี้ยสูงได้ค่อนข้างดี อันต่อไปเราอาจจะเดินเบี้ยตำแหน่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไป จะกินตัดเข้าไปอะไรประมาณนี้ครับ เป็นเบี้ยบล็อกไว้ไม่ให้เขาทิ่มเป็นก้ามปูขึ้นมานะครับ อ่าเขาอาจจะเดินโคนเดินอะไรก็ช่างเดี๋ยวเราก็ขึ้นม้าขึ้นโคนไปก็ได้นะครับตรงนี้ไม่มีผิดพลาดแล้วครับ เป็นการเปิดหมากม้าโยงขวานะครับเฉยๆแต้มต่อมาอันนี้ก็คือม้าขวาโคนผูกเม็ดชนกันเนาะ คือแต้มต่อมาเราจะเอาขุนขึ้นเลยก็ได้นะครับ เอาขุนขึ้นเอาขุนขึ้นไปเลยก็ได้ หรือจะ ขึ้นโคนก่อนก็ได้นะครับ แต้ม สำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันนะครับ ก็จะมีอาจจะเอาโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ในเกมการแข่งขันเขากำหนดโคนขึ้นไปก่อน แล้วก็ตานี้มันถึงจะเป็นตาที่แปรขบวนนะครับ เป็นการเอาขุนหลบขุน อาจจะเป็นขุนวังในก็ได้ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะเล่นเป็นขุนวังนอกนะครับขุนวังในก็คือขุนอยู่ด้านในเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นสามคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็คืออยู่ในป้อมปราการตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ด้านในของโคนนะครับส่วนด้านนอกก็คือนี่ครับสังเกตจะมีประชากรตัวหมากน้อยนิดนึงนะครับที่ขุนอยู่เห็นไหมครับมีแค่โคนตัวเดียวส่วนตัวที่เหลือเหมือนจะโถมตีฝั่งทางนี้ซะซะเยอะนะครับ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของขุนวังนอกขุนวังในมันก็มีนะครับแต้มต่อไปคือเป็นแต้มที่เราจะแปรขบวนนะครับซึ่ง หลักๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดถึงรูปของการแปรขบวนคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับรูปที่เอาโคนขึ้นแบบนี้นะครับก็จะมีการแปรขบวนก็คือโคนก้าวร้าวโคนก้าวร้าวคือเอาโคนขึ้นมาลุยตำแหน่งนี้นะครับไอเดียคือจะทิ่มเบี้ยเข้าไปไล่ม้านะครับทำให้ มาเขาเสียทรงเสียรูปทรงนะครับคู่ต่อสู้อาจจะรับยังไงก็ไม่รู้แหละหรือมีอีกแต้มหนึ่งก็คือแต้ม เบี้ยคู่ริมนะครับเบี้ยคู่ริมคือตีเบี้ยขึ้นไปนี่ครับสังเกตว่ามันจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านริมก็ได้ นะครับเออนี่คือเราเจาะลึกลงไปในม้าขวาเลยนะครับ เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับเอาเปิดรูปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพวกล็อกพวกรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี้คือรูปเบี้ยคู่ริมนะครับเบี้ยคู่ริมผมถือว่าเป็นรูปหนึ่งที่สามารถแก้ได้ หลายๆรูปนะครับเช่นเราไปเจอเบี้ยคู่ริมเอ้ยเราไปเจออาโคนก้าวร้าวเราตีเบี้ยคู่ริมสวนยังได้นะครับแต่นี้คือเราเราเล่นได้นะครับเบี้ยคู่ริมเป็นอ่าม้าขวาที่ผมว่า safe ที่สุดมันปลอดภัยที่สุดสำหรับม้าโยงขวาแล้วเพราะว่ามันรับได้ทุกรูปนะครับยังไม่ถือว่าผิดพลาดอะไรเยอะ อ่าเมื่อกี้โคนก้าวร้าวเบี้ยคู่ริมแล้วอีกแต้มหนึ่งก็คือเบี้ยบ่อพางครับเบี้ยบ่อพางคือเราตีเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นไป นะครับหลอกล่อให้เขาทิ่มเข้ามาเอ้ยเขาเสียเม็ดนี่อะไรเขาคือเราจะทิ่ม เบี้ยเข้าไปใส่เขาตรงนี้นะครับทำให้ม้าเขาหนีนะครับม้าเขา อ่าต้องกระโดดหนีโดดหนีไปไหนสักที่เราก็เม็ดตัดสอง นี่คือลักษณะการเล่นของเบี้ยบ่อพางนะครับจะมี อ่าไอเดียประมาณนี้นะครับในการเล่นเบี้ยบ่อพาง หรือแม้กระทั่งอีกรูปหนึ่งนะครับที่สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอนั่นก็คือแต้ม เบี้ยปีกอินทรีนะครับเบี้ยปีกอินทรีมีเป้าหมายยังไงเบี้ยปีกอินทรีคือเราจะเน้นโจมตีทางด้าน ขวามือนะครับเหมาะสำหรับการตีขุนวังนอกมากๆนะครับเบี้ยปีกอินทรีเพราะว่ามันจะทำลายโครงสร้างตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีไอเดียอะไรเล่นต่อก็ว่ากันไปนะครับลองศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ เบี้ยปีกอินทรีผมก็ยังไม่ได้ถอดเหมือนกันนะครับเตรียมเดี๋ยวแต่ว่าพอแก้ได้นะครับ เอออาจจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าหมากรุกนะครับก็คืออ่าลูกแต้มแต้มแปรขบวนเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่เยอะมีปีกอินทรี อาจจะตีเข้าไปมีไอเดียจะทิ่มไล่โคนโคนเขาหนีถ้าเขาไม่กินอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือแต้มเบี้ยปีกอินทรี อ๋อแล้วก็อีกแต้มหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือแต้มที่ New Gen มาใหม่ณขนาดนี้เลยนะครับเป็นแต้มที่มาค่อนข้างที่จะใหม่นะครับก็คือเป็นแต้ม เรือนกกระจิบนะครับคือท่านสุดยอดเซียนนกกระจิบเนี่ยก็ได้คิดค้นแต้มนี้ขึ้นมาก็คือเรือนกกระจิบนะครับแต้ม ตรงนี้ที่จริงมันเหมาะกับการตีขุนวังในนะครับในการเล่นเรือนกกระจิบถ้าเขาขึ้นขุนวังในนะครับเราสามารถเอาเรือนกกระจิบเนี่ยมาเล็งไว้ก่อนได้นะครับซึ่งโอ้โหแต้มเรือนกกระจิบเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ที่จะ บุกกดดันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ซึ่งอ่าเนี่ยครับเป็นแต้มเรือนกกระจิบแต้มนี้ก็ถือว่าเป็นแต้มอ่าที่ไว้โจมตีหน้าขุนนะครับการแปรขบวนที่ตีหน้าขุนขุนวังในนะครับที่ตีขุนวังในก็จะมีอ่า อาจจะเป็นโคนก้าวร้าวโคนก้าวร้าวก็ถือว่าจะอ่าตีขุนวังในได้นะครับเบี้ยคู่ริมอะไรประมาณนี้ครับจะตีขุนวังในเบี้ยบ่อพางพวกนี้ครับ จะใช้เมื่อได้เราโจมตีขุนวังในนะครับส่วน ขุนวังนอกก็จะเป็น อ่าเบี้ยปีกอินทรีนะครับหรือเป็นโคนก้าวร้าวก็ได้นะครับเป็นโคนก้าวร้าวแต้มอาจารย์นกกระจิบครับก็คือโคนก้าวร้าวแต้มนี้ครับ พอเขาทิ่มไล่มาเราก็ถอยนะครับเขาทิ่มมาแล้วก็กินตัดเรากินแล้วก็ เราก็ถอยนะครับแต้มนี้คือเราถอยลงมาเลย ถอยโคนลงมาเลยนะครับเขาอาจจะยัน เบี้ยขึ้นมาบล็อกไม่ให้โคนขึ้นไปนี่ครับแล้วก็เอาเรือมากดนะครับขยับเรือมาหนึ่งที่เดินนะครับโจมตีครองนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับที่ สร้างชื่อเสียงให้กับท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นแต้มสมัยก่อนเลยครับแต้มนี้บุกโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับในการ เปิดม้ายงขวาลุยกับม้ายงขวานะครับในศึกม้ายงขวานะครับก็น่าจะมีถ่ายทอดสดในช่องคารวะผู้ใฝ่รู้นะครับก็ อย่าลืมรับชมนะครับศึกนี้น่าจะมันนะครับเงินรางวัลเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมี ข้อกำหนดก็คือไม่ให้ ทางด้านของ มือระดับต้นๆของประเทศลงแข่งขันนะครับก็คือมืออันดับที่หนึ่ง ถึงอันดับที่สามสิบสองนะครับจะลงแข่งขันไม่ได้นะครับส่วนมืออื่นลงได้หมดเลยนะครับผมก็สมัครแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราเราดูเช็ครายชื่ออีกทีหนึ่งนะครับผมสมัครไปแล้ว ก็สำหรับการแนะนำนะครับพื้นฐานการเปิดม้ายงขวาการแปรรูปม้ายงขวาก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม ค่อนข้างที่จะ งานเยอะนิดหน่อยนะครับก็ช่วง แต่ว่ามีคลิปให้ดูแน่นอนนะครับมีคลิปให้ดูแน่นอนนะครับสัปดาห์หน้า สัปดาห์ถัดไปนะครับค่อยจะมาดูกันครับว่าหลังจากเราเปิดม้ายงขวาเนี่ยเราจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจะเป็นการสอนรูปไล่โจรก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปลงลึกในแปรการแปรขบวนต่างๆนะครับรวมไปถึงหมาก signature ของผมเองก็คือ signature อ่ะเรียกว่าหมาก signature ของผมเลย เป็นหมากที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะครับนั่นก็คือแต้ม ม้าชงนนะครับเออเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแต้มพวกนี้มันมีลักษณะการเล่นยังไงไอเดียประมาณไหนนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ